โอเค ตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาชมในส่วนของที่พักของที่นี่รวมถึงสระว่ายน้ำที่เขาเรียกว่าน่าว่ายมากรวมถึงทะเลด้วยนะครับ เริ่มต้นจากให้ดูเป็นที่พักดีกว่านะครับ ที่พักตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นโซนที่เป็นแบบริมภูเขานะครับ mountain นะครับ แต่ก็จะมีความแบบสบายสดชื่นน่าอยู่มีความ private นะครับ และที่สำคัญไฮไลท์ของที่นี่ก็คือนี่ครับสระว่ายน้ำที่มีความยาวยาวมากนะครับ แล้วก็เรียงกันแบบใต้ต้นมะพร้าว ฮัลโหลทางนี้ <laughs> ที่ไปดูข้อมูลมาก็บอกว่าเจ้าของที่นี่นะต้นมะพร้าวเนี่ยเขาจะอนุรักษ์เลยคือไม่ตัดเลย เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาทำสวนมะพร้าวเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าหาดนะครับ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆดูสีน้ำทะเลก็ได้ อันนี้เขาเรียกว่าที่ดูมาในข้อมูลมันคือต้นเทียนนะครับ ต้นเทียนก็เลยชื่อว่า หาดเทียน แล้วที่นี่ก็เลยชื่อหาดเทียนบีชนะครับ นี่ สีมันก็จะแบบว่า อันนี้ไม่รู้ว่าตายหรือเปล่าหรือมันร่วงหรือเปล่า นี่คือสีน้ำทะเลนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลงไปเล่นกันตรงนี้นะครับ มีสีฟ้า สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ที่ถามพนักงานที่นี่มาเขาบอกไว้ว่า ถ้าวันนี้จะลงไปดำน้ำตรงนู้นหน่อยนึงเนาะก็จะ มีโอกาสได้เจอกับเขาเรียกว่าฉลามหูดำ กับที่เจอแน่นอนก็คือ <laughs> เจอเต่านะครับ ตรงนู้นนะต้องออกไปตรงนู้นเนี่ยนี่คือต้นเทียนทะเลนะครับพามาชม นะครับ มันสวยมากอ่ะ เนี่ยครับ ทั้งหาดนี่คือของที่นี่หมดเลยนะครับ เป็นรีสอร์ทเดียวที่ใช้คำว่า ทั้งหาดเลยนะครับ เรือ เหล่านี้เราก็สามารถจองเพื่อจะออกไปเที่ยวโซนต่างๆได้เราวันนี้เราก็จอง ไปเที่ยวนางยวนพรุ่งนี้เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวลงทะเลไปเดี๋ยวจะค่อยๆมาคุยกันต่อนะครับ ประมาณนี้ครับ